สวัสดีครับ ตรังฟาร์มเมอร์แอนด์โอตอบอันนี้นะครับ วันนี้นำท่านมาพบกับลูกป่านะครับ ไอ้ฉลาม นะครับ เป็นปลาจีน ลูกป่าจีนนะครับ นี่นะครับ ตรงเขาเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้ขัดกับใครมาก่อนนะครับ นี่แหละตรงไอ้ฉลามนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกไว้เป็นพ่อปลาเป็นปลาบ่อนะครับ เป็นลูกป่าบ่อนะครับ เชื้อก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ดุร้ายนะครับดุร้ายนะครับ โจแค้มเขียวนะครับ โจแค้มนะครับ คำว่าโจแค้มไม่ใช่ไม่ได้โจแค้มหม้อนะครับ โจแค้มเขียวนะครับ นะเอ็นแค้มเหมือนกับลูกป่าทั่วไปนะครับ โจแค้ม นะครับ อ่าถึงสุถึง นะ ปองจัดแล้วก็ยังมองเห็นแค้มปกตินะครับอ่าเหมือนลูกป่าทั่วไปนะครับ แค่เหมือนลูกป่านะครับ พูดได้ให้สั้นๆเข้าใจได้นะครับ เขาดุร้ายมากครับ ไม่สามารถที่ผสมพันธุ์ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาลอดกับอ่าไอฉลามดูนะครับ ไอฉลามนี่เป็นลูกป่า นะครับ เป็นลูกป่าจีนนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ มาเอาที่ที่ฟาร์มนะครับ ตัวละห้าสิบบาทเองนะครับ ส่วนท่านที่จะต้องการจะซื้อ ก็ สั่งมาได้ครับผมนะครับอ่าวันนี้ผมจะลอดให้ดูนะครับ นะเดี๋ยว เดี๋ยวพบกัน ครับผ่านมาครึ่งชั่วโมงครับ ฉลามก็โดนปอกเกล็ดได้นะครับ เพราะว่าเกล็ดเขาบางกว่านะครับ เพราะเขาต่อยขึ้นไปข้ามขั้นนะครับ กับลูกที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจึงจับแพ้นะครับ เพราะว่าถึงจะสู้ไปก็ปลาก็จะบาดเจ็บตายเปล่าๆครับผม ครับสวัสดีครับ